ปีนี้นะคะเรียกได้ว่าการแข่งขันด้านอวกาศเข้มข้นจริงๆค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะผู้นำเวเนซุเอลาเตรียมที่จะส่งนักบินอวกาศคู่ชายหญิงคู่แรกของเวเนซุเอลาขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ภายใต้ความร่วมมือกับประเทศจีนค่ะ
ใช่ค่ะ
ประธานาธิบดีนิโกลา มาดูโรของเวเนซุเอลาออกมาระบุว่าประเทศของเขามีแผนที่จะส่งนักบินอวกาศทีมแรกขึ้นไปยังดวงจันทร์ในเร็วๆนี้ด้วยยานอวกาศของจีนขณะเดียวกันค่ะเขาก็กล่าวยกย่องข้อตกลงความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ที่ทำร่วมกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ด้านผู้นำเวเนซุเอลาเดินทางมาถึงกรุงปักกิ่งของจีนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะจากนั้นได้เดินทางไปเยือนนครเซี่ยงไฮ้และเมืองอื่นๆก่อนจะเดินทางไปพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนเมื่อวานนี้โดยทั้งคู่ได้ตกลงที่จะยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายโดยนายมาดูโรได้ประกาศว่าทีมเฉพาะกิจด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการบินและอวกาศตกลงที่จะฝึกนักบินอวกาศรุ่นเยาวชนของเวเนซุเอลาในจีนก่อนที่จะส่งนักบินอวกาศชายหญิงคู่แรกชาวเวเนซุเอลาขึ้นไปยังดวงจันทร์ด้วยยานอวกาศของจีน นายมาดูโรนะคะได้กล่าวในคลิปวิดีโอที่ถูกโพสต์ในวันนี้ว่าสถานที่ที่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปก็คือดวงจันทร์และถึงเวลาเข้าสู่ยุคอันรุ่งเรืองของจีนและเวเนซุเอลาแล้วพร้อมกับประกาศค่ะว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายคือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่เหนียวแน่นตลอดไป โดยระหว่างการแถลงข่าวสรุปผลภารกิจเยือนจีนในวันนี้นายมาดูโรระบุค่ะว่าจีนและเวเนซุเอลาต่างก็เข้าสู่ช่วงเวลาที่ได้รับความสำเร็จอันยอดเยี่ยมทั้งในด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมการศึกษาอารยธรรมและวิทยาศาสตร์นอกจากนี้เขายังใช้โอกาสนี้แสดงให้เห็นถึง2ของขวัญ2ชิ้นนะคะที่เขาได้รับมาจากผู้นำจีนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโทรศัพท์มือถือแบบพับได้ของหัวเหว่ยค่ะพร้อมกับระบุว่าเป็นโทรศัพท์ที่มีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีที่สุดเป็นไปไม่ได้เลยที่จะล้วงข้อมูลจากมัน ผู้นำเวเนซุเอลาและจีนนะคะระบุในข้อตกลงที่ลงนามร่วมกันเมื่อวานนี้ว่าพวกเขามีสถานะเป็นเพื่อนสนิทที่ได้รับความไว้วางใจซึ่งกันและกันรวมถึงเป็นหุ้นส่วนที่ดีในการพัฒนาร่วมกันและเป็นพันธมิตรอันเป็นที่รักในด้านความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ยังเป็นการย้ำถึงเรื่องที่เวเนซุเอลาสนใจที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS กลุ่มประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ที่เดิมทีประกอบไปด้วยบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ ที่เพิ่งจะจัดการประชุมขึ้นที่นครโจฮันเนสเบิร์กของแอฟริกาใต้ไปเมื่อเดือนที่แล้ว และได้มีการประกาศเพิ่มสมาชิกใหม่อีก 6 ประเทศค่ะ นั่นก็คืออาร์เจนตินา หากเวเนซุเอลาเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ก็จะสามารถช่วยสนับสนุนในเรื่องของพลังงานของกลุ่ม ในฐานะผู้จัดหาทรัพยากรด้านพลังงานรายใหญ่ เนื่องจากเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีปริมาณน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลก และมีปริมาณก๊าซธรรมชาติสำรองมากที่สุดเป็นอันดับที่ 4 ของโลกค่ะ ทั้งนี้จีนได้รักษาความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับรัฐบาลเวเนซุเอลาชุดปัจจุบันที่ถูกโดดเดี่ยวจากนานาชาติ แต่เป็นประเทศที่อุดมไปด้วยน้ำมัน นอกจากนี้จีนยังถือเป็นหนึ่งในเจ้าหนี้รายใหญ่ของเวเนซุเอลาอีกด้วย ขณะที่ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ GDP ของเวเนซุเอลาได้ลดลง80%ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เนื่องจากผลกระทบของวิกฤตเศรษฐกิจ ส่งผลกระทบต่อประชาชนในประเทศที่ต้องดิ้นรน เพื่อเข้าถึงสิ่งที่จำเป็นขั้นพื้นฐาน ในขณะที่ผู้คนหลายล้านคนต้องลี้ภัยไปยังต่างประเทศ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กด ไลค์ กดแชร์ในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อคุณจะไม่พลาดรายการสดและคลิปอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ